ลูกเองเด้อลูก
บ่ดี สาม
เขาได้กัน
นะจุดมาออก จุดมา
เทียนเทียนบ่มีเด้ ยายกินบ่ไต่เทียนติ
หนีทำไม ให้กูก็บ่มี แต่มาตี บ่มีพี่น้องมึงนี่อยู่นี่
เขาง่าย
ปู่
ท่านได้กินข้าว
เฮ็ดหยังกันให้ได้มันหมานปู่เอ้ยไปหาอีหยังก็ให้ลูกเต้า
การงานลูก หลานก็ให้ดีๆเฮ็ดงานก็ให้ได้ดี
ไปขายของก็ให้ขาย
ขายของก็ให้ขายมันหมานเด้อปู่เด้อสิเฮ็ดหลังคาให้ใหม่
งวดหน้า มันหมานก็เก่าหลายก็เก่า
การงานเจริญรุ่งเรือง
แล้วเอาการก็เอานั่น
หาหยังก็มันหมาน
ขอจะให้ลูกให้หลานนี่อยู่ดี
เอาออกจากกันแม่เอาออกจากกันแม่น่าออกจากกันห่างๆกันมันไม่ติดไว้อย่าไปจุ่มด้วยกัน
ไปใส่ก็ขอให้ตลอดปลอดภัย ลูกหลานๆอยู่กรุงเทพก็ให้ไปทำงาน นี่โควิด หน้าที่การงานก็ขอให้ดี
ก็ขอให้ดีขึ้นหน้าที่การงาน ลูกหลานซอยกันออกเฮ็ดเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่สิอย่างงาม
ถามเทีย
กราบตรงนี้หนึ่ง สองสาม
เอาหน่อยเสียบนะ
ถือไว้ก็เป็นอย่างนี้ถือว่าดีกว่าสิ ผู้เจ้าผู้พุทธผู้ขาผู้ชามาผู้ขาผู้ชาสังฆาผู้ขาผู้ชาภูมิรัศมิง วาน้ำนำ
ภูมิรัศมี
ทิสาภาเค
ทิสาภาคี
สันติพรหมา
สันติภมมา
อนุรักขันตุ
อนุรักขันตุ
อโลคเยนะ
อโลคเยนะ
สุเขนะจะ
สุเขนะจะ
ก้าวคนแล้ววันเอาเว้าว่าไผสิเว้าอันใดบัดสิเฮ็ดอีหยังสิม้างหลังคา บอกเพิ่น
เดี๋ยวเบิ่ง
พ่อใหญ่คำพ้อง
ม้างหลังคา
ม้างหลังคาออกเฮ็ดให้ปูใหม่
ให้มึงใบเอา
ใดบ่ดีก็สิ
สั้น
เสื่อม
พ่อพ่อแม่
เว้า ลูกหลานสิมาเปลี่ยนหลังคาให้ปู่ใหม่มื้อนี้
ลูกหลานสิมาเปลี่ยนหลังคาเด้อให้ปู่มื้อนี้ อย่าให้มีแต่ความดี
อย่าสะตื่นอย่าสะ
เอออย่าตื่นอย่าท่วง
กันบ้านนี้
อย่ามีหยัง
คอยเฮ็ดเอาสร้างก็ได้อย่าเฮ็ดอย่าตื่นอย่าท่วง ลูกหลานสิเฮ็ดงามๆให้
มุงหลังคาใหม่ให้
เออ
สมัย
นางนุช
ไปซะ
คุณพ่อเอา
อัน
อ่านคุณพ่อครับ
บอกใครอ่าน
คำพ่องปิดสายสัง คุณแม่จินดาปิดสายสังนุตยาวรรณสุขพร้อมครอบครัวจิตนาเพชรเสถียรพร้อมครอบครัวหนูไก่ นางสาวหนูไก่พร้อมครอบครัวนางสาวจันจิราสวัสดีพร้อมครอบครัว นางสาวอาพร เพชรดีค่ายพร้อมครอบครัว คำกองวันสุธาพร้อมครอบครัวแม่แดง แม่แสน
เออ
พร้อมครอบครัว สิมา
นายช่าง นาย
มาสร้างใหม่
สิมาสร้างมาเปลี่ยนหลังคา
มาเอา
ใหม่
สร้างแหล่สร้างกว้าง
สร้างแหล่สร้างกว้างงามๆ ต่อไปก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
การงานเจริญรุ่งเรือง เฮ็ดหยังก็ทำมาค้าขึ้น
ทำเด้อปู่
เด้อปู่เด้อ
งวดหน้าก็ให้มันๆ กว่าเก่าเด้อปู่
บอกโตทางหลัง อย่าบอกโตทางหน้า
ให้มันๆ กว่าเก่า จะได้เฮ็ดให้งามๆ
เฮ็ดให้งามๆ
อื่นเอามันออกทางหน้าเนาะ
สาธุ อยู่ดีมีแฮงทุกคนลูกหลาน
กราบลงสามเทื่อ
ปวดขาปวดแข้งก็หาย
กันฝุ่นจังหน่อยว่ามันสิมีฝุ่นบ่ มีบ่
แม่นมันก็บ่
มียามใหญ่
ฝุ่นกะกวาดออกก็ได้ดอก ว่าแต่อย่าตกใส่อัน
ให้แล้ว
<laughs> ฝุ่น
เพิ่นว่าสร้างนี่